หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเรื่องตรีโกณมิติเป็นโอเน็ตข้อที่ สิบสอง นะคะ เราจะมาอ่านจากโจทย์แล้วก็มาวาดรูปไปพร้อมๆกันนะคะ เมื่อวินัยเมื่อวินัยยืนอยู่ที่โคนเสา
ยื่นอ่ะ ไหนยื่นอยู่
ยืนอยู่ที่โคนเสา A แปลว่ามีโคนเสา A นะคะโคนเสา A อยู่นี่ แล้วก็เขามองไปที่ยอดเสา B แปลว่ามียอดเสา B ยอดเสา B อยู่นี่ นี่เสา B อยู่นี่ เป็นมุมเงย สามสิบ องศา อันนี้คือพื้น
วาดตรงว่ะ
เป็นมุมเงย สามสิบ องศาปึ๊บ แล้วเขาบอกว่าเมื่อวินัยยืนอยู่ที่โคนเสา B เขามองไปที่ยอดเสา A เป็นมุมเงย หกสิบ องศา นี่ปึ๊บ ปึ๊บ มาแบบนี้ อันนี้ หกสิบ องศาปึ๊บเขาแล้วเขาบอกว่าถ้าเสา A สูง สี่สิบห้าเมตร
ห้าเมตร
สี่สิบห้า เมตร นี่ นี่คือเสา A สูง สี่สิบห้า เมตร และเสา B จะสูงกี่เมตร อันนี้คือที่เราต้องหาติดค่าตัวแปรไว้เป็นตัวอะไรก็ได้แต่ติด เราติดเป็น h นะคะ
H
อ่ะ แล้วเขากำหนดให้อีกว่า กำหนดให้โคนเสา A และเสา B อยู่ในระนาบเดียวกัน และไม่คิดส่วนสูงของวินัย นี่นะคะ โจทย์กำหนดมาให้ตามที่รูปดูแล้ว
พอ
เรามาเริ่มทำโจทย์กันเลยค่ะ
อย่างแรกนะคะก็คือเราจะต้องหาตรงนี้ก่อน เพราะว่า มันจะได้หาตรงนี้ได้นั่นแหละค่ะ ก็จะให้ตรงนี้แทนด้วย x นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นข้ามชิด ก็จะเป็นแทน ใช้แทนนะคะ เป็นมุม หกสิบ องศา เท่ากับ สี่สิบห้า ส่วน x อ่ะกด x พูดอะไรต่อไปแทน หกสิบ เท่ากับรูทสามค่ะ ทำมือใช้ดีมาก ส่วนหนึ่ง ซึ่งเราไม่เขียนหนึ่งนะคะ เป็น สี่สิบห้า ส่วน x แล้วก็จะได้ค่า x เท่ากับ สี่สิบห้า ส่วนรูทสามค่ะ
อ่ะ ต่อไปนะคะ พอเราได้ค่าตรงนี้มาแล้ว เราก็สามารถหาค่า h ที่เราติดตัวแปรที่เราอยากรู้ได้แล้วนะคะ ก็คือต่อไปจะเป็นแทน สามสิบ องศา ปึ๊บ แทน สามสิบ องศา ก็คือข้ามชิด คือเท่ากับ h ส่วน x เราจะได้เท่ากับแทน สามสิบ องศา ก็คือหนึ่งส่วน
รูท
รูทสามจะเท่ากับ h ส่วน สี่สิบห้า
ส่วน
ส่วนรูทสามมันหารอยู่ใช่ไหมคะ ย้ายมาคูณนะคะ ก็จะได้เป็น ส สี่สิบห้า ส่วนรูทสาม คูณกับตัวนี้นะคะก็คือ หนึ่ง ส่วนรูทสามจะเท่ากับค่า
เท่ากับ
h รูทสามคูณรูทสามจะได้เท่ากับสามนะคะ จะเป็น สี่สิบห้า ส่วนสามเท่ากับ
สาม
h
H
เราตัดได้นะคะเป็น สาม หนึ่ง สาม สามสิบห้า
โอ้คิดเลขเร็วจังเลย
จะ h ที่เราต้องการหาจะได้อ่ะ
ไม่นี่เลขหนึ่งไง นะ
จะได้เท่ากับ
เอาใหม่เอาใหม่
โอเค เอาใหม่ เอาใหม่แค่นี้พอเป็น
ลงมาลงมา
h เท่ากับ อ่ะ เติมหารให้ เท่ากับ สิบห้า เราก็จะได้ส่วนสูงของเสา B ก็จะเท่ากับ สิบห้า
สิบห้า
และนี่คือคำตอบค่ะ
เมตร
สิบห้า เมตรค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ